เล่นได้บ่นั่น เห็นบอกว่าทางกบินทร์บุรีฝนตก แล้วมันเป็นงานกลางแจ้งด้วย ออกไปงานหรือยัง
เขาเลื่อนเวลาให้เป็น 5 ทุ่ม มานี่ไม่ยี่แบ่งมาหันส่งความลงกลุ่มว่าฝนมาอีกแล้ว
เห็นมีคนบอกเขาไลฟ์สด มีคนบอกว่ากบินทร์
คือคนเบิงอ่ะหมายถึงว่าคนเบิงอ่ะเขาอยู่ในเต็นท์แต่ว่า เฮาน่ะอยู่กลางแจ้งคือเก่าแต่ว่าเวทีมันก็มีหลังคาอยู่
น้ำเขาบ่ทันอาบ
อะไร
เขาว่าจะ เขามาถึงที่นี่ประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงนี่แหละ ก็เลยบอกไอ้อาร์ตว่าไม่ต้องไปเปิดห้องก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นมันฝนตก เขาย่านหามันได้มีการยกเลิกจั่งซี้นะ คันได้เล่นก็อาบในรถก็ได้ แล้วทีนี้ตัวเองสนามเนี่ยมันเป็นสนามแบบแน่นบักคักเลยเดะ แต่น้ำเพียงเคิ่งแข้งนี่แหม คือเจ้าภาพก็มีได้ยืนยันว่าเดี๋ยวสูบน้ำออกให้มันลดแล้วก็ตั้งเวทีได้ สูบจนฮอด 5 โมงแลงน้ำบ่ลด น้ำมาส่ำเก่าอยู่ กินข้าวกับนึ่งปลาว่าหั่น สามคำ
มันก็สิเปียกแน่ล่ะมื้อนี้คิดว่าเด้ มันได้ตนคนมาเบิ่ง แต่เฮาก็แบบมีงานซุมื้อ
นี่ล่ะมันหาคิวให้เขาบ่ได้ ทีแรกเขาก็ว่ายกเลิกได้บ่ เดี๋ยวจั่งหาคิวมาใหม่ เขาก็บอกให้เบิ่งมื้อนั้นมื้อนี้ มันก็บ่มีมื้อให้เขา
บ่มีมื้อล่ะคือกันล่ะ สิบ่อยากยกเลิกเลย ทางเที่ยก็บ่อยากนั่นเขาเจ้าเด้หมายถึงว่าเดี๋ยวโตนเนาะเขาเจ้าก็เตรียมงานเตรียมหยังมาแล้ว ว่าสิหามื้อให้เพิ่นมันก็บ่มีคือจั่งว่าแหล้ว
นี่หลายคนเพิ่นว่ารออยู่ในรถ มารอดูแอนอยู่ในรถพะนะ ฝนตก
แล้วคือร้านอ่ะเหมือนที่เปิดดูเมื่อคืนเห็นไหมมันเล็กมาก
เล็ก เขาเลยมาจัดข้างนอก
ใช่เขาเลยมาตั้งเวทีมันน่าจะเป็นของช้างแหละ ที่เขามาจัดอ่ะ
กินข้าวหรือยัง กินผัดซีอิ๊วตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
พรุ่งนี้งานใครอ่ะ
พรุ่งนี้งานพี่ตูมตาม ที่จังหาร เขาโทรไปถามแล้ว เพราะว่าสนามมันเป็นสนามหม่องเก่า อัน
ของที่ห้องหลังมากเมื่อกี้
เราทีนี้เราเลยว่าเขาให้ไปเล่นอยู่วัดว่าซั่นเป็นสนามปูน